ดูประเด็นเศรษฐกิจกันนะครับเที่ยงนี้เราจะพาไปดูการพัฒนาทักษะด้าน AI เพื่อผลิตเนื้อหาโปรโมทธุรกิจ และการบังคับหุ่นยนต์ในสถานประกอบการ มีเป้าหมายก็คือนักธุรกิจ คอนเทนต์ครีเอเตอร์นะครับและก็นักศึกษานับเป็นการเสริมทักษะที่จำเป็นสำหรับอาชีพในอนาคต นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ลงพื้นที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีครับติดตามการฝึกอบรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานใน 2 หลักสูตร ก็คือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์สำหรับธุรกิจการท่องเที่ยวและบริการ ให้ผู้ประกอบการและคอนเทนต์ครีเอเตอร์สามารถผลิตเนื้อหาที่น่าสนใจประชาสัมพันธ์ธุรกิจตัวเองได้ อีกหลักสูตรก็คือการเขียนโปรแกรม PLC นะครับหรือว่าโปรแกรม Logic Controller เพื่อควบคุมการทำงานของเครื่องจักรและหุ่นยนต์สำหรับระบบอัตโนมัติทางอุตสาหกรรมให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ปีสุดท้าย ซึ่งรัฐมนตรีแรงงานก็บอกนะครับว่าการพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยจำเป็นต้องมีการปรับรูปแบบการฝึกอบรมให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวที่ต้องมีการปรับตัวอย่างมากอินฟลูเอนเซอร์ถือว่าเป็นแรงงานอิสระที่ควรต้องเรียนรู้เรื่องของทักษะการใช้ AI ตั้งแต่การวิเคราะห์วิจัยตลาดเพื่อใช้ AI ในการเล่าเรื่องสร้างแบรนด์และทำการตลาด รวมถึงการประยุกต์ใช้เพื่อวางแผนธุรกิจนะครับใครที่สนใจนะครับในเรื่องของการอบรมทักษะต่างๆสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 4 ลองติดต่อสอบถามได้ครับ